รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทยวันนี้มาดูภารกิจของกรมชลประทานค่ะโดยโครงการชลประทานที่สุโขทัยนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์เตรียมความพร้อมป้องกันสถานการณ์อุทกภัยปี 2567 นะคะที่ประตูระบายน้ำแม่น้ำยมบ้านหาดสะพานจันทร์หมู่ที่ 2 7 และ 11 อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะก็เพื่อเตรียมการรับมือปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่อาจจะสูงขึ้นจากอิทธิพลพายุฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะและนอกจากนั้นมาที่ชลประทานจังหวัดชัยภูมิค่ะเร่งสร้างอ่างลำน้ำชีป้องกันปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งเมืองพญาแลค่ะกรมชลประทานได้เดินหน้าพัฒนาลุ่มน้ำชีตอนบนแก้ปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งเร่งก่อสร้างอ่างเก็บน้ำลำน้ำชีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชัยภูมิความคืบหน้าแล้วกว่า56%นะคะมุ่งสร้างแหล่งกักเก็บน้ำไว้อุปโภคบริโภคและการเกษตรยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิและพื้นที่ที่ได้รับประโยชน์กว่า 75,000 ไร่ค่ะ